พักเนี่ยโอ้เศร้าย่านนี่พอจิตของมันเข้มแข็ง
จ้ะ ลูกก็อยากลูกเขาไปนำปู่อยู่เด้แต่ว่าไปขอเลขนำเพิ่น <laughs> อยากได้ตัวดีไปฝาก FC ปู่
เด้
มื้อนั้นไปยามปู่สารคามอยู่สารคามหั่นก็ ไปหน่อยสิพาไปขอเลขเพิ่นก็ไปนำเพิ่นขนาด
หลวงปู่กูเจ้าติ
ฮะ
กูเจ้าติ
บ่ค่ะปู่สารคามอยู่อำเภอสารคามนะคะเพิ่น
โอ้อันนี้เพิ่นอยู่กับ
ผู้เตี้ยๆน้อยๆดอก
<coughs> อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์หลวงปู่กูแก้วกำลังเฮ็ดไอ้นั่น
นั่นก็เอาโง่ไปเขาบัวปูมันโง่นี่
แมวติ โอ้มันล่ม
จ้ะ
คันเฮาเฮ็ดเป็นมันยังค่อยได้เด้คันเฮ็ดบ่เป็นมันบ่ได้เด้
แม่นอยู่ค่ะปู่ ส่วนมากก็ลุยหน้าลุยหลังอยู่ <laughs> จังว่าช่องบ่ดังจักเทื่อแล้วปู่ช่องบ่ค่อยดังกัน
อืม
ถ่ายไสก็บ่ค่อยเป๊ะจักเทื่อ
ลุงบอกก็เบิ่งอยู่ เบิ่งของ FC นั่น FC นี่เบิ่งอยู่แต่ว่าเปิดไป
เคยเห็นของ พร พารวยจักเทื่อบ่ปู่
เคยเห็นอยู่แต่ว่า
โอ้สาธุ
เบิ่งอยู่แต่ว่าพอเข้าใจแล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยนะ
ค่ะ
ของว่าพูดพูดพูดนี่คือ
ค่ะ
ลุงบอกบ่ได้เอาของผู้อื่นได้มาเว้าดอก
ค่ะ
โอ้มันต่างคนต่างทำมาหากินละเฮาบ่ได้ไปอิจฉาเขาจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ แล้วแต่หน้าที่ของไผของมัน
แล้วขาหันตัววิโวไปนอนอยู่หมอเขาขาตัวไม่ๆนอก
เป๊ะๆคือกันมันดอก <coughs> ปีนี้เราก็ได้หลายงวดอยู่เด้ ได้หลายงวดแล้วนะ
อืม
พอดีได้เลขเขาบอกว่าให้เอากล้วยมาสองหวีแม่นบ่กล้วยมาสองหวีสองหน่วยว่าซั่นว่า วะได้คักแล้วเฮาว่าซั่นว่า ว่าได้ขึ้นมาเทิงเถียงนาเด้ พอขึ้นมาเถียงนา <coughs> พอใหญ่สุกเลยว่า เสี่ยวหนังเอาหมอลำโพว่าซั่นน่ะ เอาหมอลำว่าซั่นว่า <coughs> เฮ็ด หันหมอลำอยู่พุ่นละเฮาว่าซั่นว่า เอาก็นั่นไปว่าซั่นว่า ตื่นมายามมื้อเช้าหลวงตา สำเร็จบัดนี้ โอ้ยผมได้คักเราเรียกว่านี่บัดนี้ ไปเบิ่งฮอดสีรถไปบัด <laughs> บ่ล่ะได้42บ่นะ เดี๋ยวนั้นก็ไปฟาด42เลขออกมาได้ผู้ละ50บาท <laughs> พุ่นเหมารถไปพุ่นแม่ ไปกรมพระบ้านนะมือใหญ่เขาพุ่นนะ
ค่ะ
92ก็ซื้ออยู่นี่29ก็ซื้อ92นี่ซื้ออยู่ซื้อแต่92 92เลขมาออก29นะ
ค่ะ ตัวกันซื้อหน่อยมันบ่ปู่
บ่ซื้อจักบาท
<laughs>
ไอ้สำเร็จเนี่ยลูกน้องไปนี่ล่ะ ไปหากาแฟ แต่ซุ่มมันได้ผู้ละ50บาท อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นการสะเดาะเสริมดวง
ค่ะปู่สาธุเจ้าค่ะ
การเราได้รดน้ำมนต์มันก็ องค์การปินตุนาตังอุปนังภุมมาสบุดินวังอธิกเปสุอคโตปัจจปทุมังทิสวานโมพุทธายวันตานังสีโลเมเวเทวันจานาลาเตภมเทวตาหตยังนาลากันเจวะเทวหาเตจะปรเมสุลาปเทวิตนุกันเจวะสัพพกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสติภวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเม อินทสวังมาอินทสวังภมมาสวังมาหภมมาสวังจักกวัตติสวังมาจักกวัตติสวังเทวสวังมาเทวสวังอิสีสวังมาอิพุทธสวังปัจเจกพุทธสวัง อรันตสวังสัพพสิทธิวิชาทรังสวังสัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุหุลุหุลุสวหายสาวังกุณังวาสะพลังเตสังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมขังคุยกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภคยังยาสังตปังสุขังสิริรูปังจตุวิสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุหุลุหุลุสวหายาม ยะโควายะคินิวายะกโปตโกวายะกโปติกาวายะคามัตโตวายะคาปริสัตโตวายะคาปจาโรวากุมพันโตวากุมพันติวากุมพันตโปตโกวากุมพันตโปติกาวากุมพันตมัตโตวากุมพันตปสัตโตวากุมพันตปจาโรวา นาโควานาคินิวานาคโปตโกวานาคโปติกาวานาคามัตโตวานาคาปริสัตโตวานาคาปจาโรวาปทุตจิตโตภิกขุงวาภิกขุนิงวาอุปาสกังวาปาสิกังวาคัตสันตังวานุคัตยาทิตังวาอุปติเสยานิสินังวาปนิสี เสยานิปันนังวาอุปนิปัสสยอิเมสังยคานังมายคานังเสนาตินังมาเสนาตินังอุสาเปตพังวิกันทิสพังวิรวิสังอายังยะโขกันนาติอายังยะโขอวิสติอายังยะโขเหติติอายังยะโขวิเหติติอายังยะโขหิงสติอายังยะโขวิหิงสติอายังยะโขนโมจติติกตเมสังยะคานังมายะคานังเสนาปินังมาเสนาปินังอินโทสุโมวรุโนปะรัตบาโสภาสาปฏิจันตโนกามาเสโตจินุมันตุนจนีมันตุจปานันโต โอปมัญโยจะเทวาสุโตจะมาสลีจิตตเสโนจะขันตโพนาโรราสาสโนสโพสาตากิโลเหวะโตปุณโกกลติโยคุโรชีวโกมุจจลินโสเวสามิโตยุคันทโรโคบโรสุปเจโตเจนีเนติจมันติโยปัญจลจันโต อรวโกป เอ้า มาตัวเก่าตีนี่
อะไรปู
เอา
แล้วปูขน้อยขอซองหน่อย ก็ได้โชว์ข้างนอก
57นะ
57ตัวเก่าบ่ปู
นี่ว่า
57ตัวเก่า
57ตัวเก่าแม่นเนาะ
อืมย่านอยู่ปู58มันดัง ย่านมันกลับมาตัวเก่า ถ้า57มาก็จังอยู่เด้เนาะปูเนาะคนหงายท้องตึม
จังแล้ว
เออ ค่ะสาธุ
อิติปิโสเสเสเยเสพุทธนาเมอิเมนาวุตังโสเยโสตังพุทธปิติเยตโจโจมาเป็นนางมาสังเจ้าจมาเป็นเนี่ยอธิปจงจะจมาเป็นลูกตีเพชรคงคงอีสวนสวัสสุสอีพุทธปิตินมาอุมินมาพระทานโมพุทธพุทธกังธรรมบังสโคปิปเจ้าแฝงนิปิทวันตังเก้าพุทธังหายธรรมหายด้วยนะโมพุทธายะจิตตสานาจาริติเอิน
สาธุ
ลูกน้องไอ้นึงอยู่ร้อยเอ็ดไอ้นั่นนะ โอ้ยเราถือจนว่ารวยเนาะ ซื้อให้ซื้อหน้าอยู่เนาะ
บ่ใครอยู่ได้ถือตาย
มาอยู่พี่กันนับมาเด้อ
เนาะ
มันนับมาสามเที่ยแล้ว ได้แต่เลขแล้วหรอวะ
เที่ยวเขาจะเอามาไปละเอียดไปเอา
เด็กล่ามันอาทิตย์ละ3เทื่อพุ่นได้ปูเนาะ
ฮะ
เด็กล่าอาทิตย์ละ3เทื่อมันก็สิเป็นตะรวยเร็วอยู่ดอกปู แต่มันเข้าคุ้ม
วันจันทร์แม่นบ่
ค่ะวันจันทร์วันพุธ
เขาวันจันทร์วันพุธ
วันศุกร์ค่ะปู
วันศุกร์อีก
ค่ะ
เบอร์โทรตัวเก่าอยู่
ตัวเก้าน่ะ
หาบ่พออยู่นี่
โทรบังด้วยโทร
เดี๋ยวค่อยปุ๊บ
จำบ่ได้จำ
นะพาไปได้สามงวด
ค่ะ
คนมันหลายใหญ่หลวงพ่อไปนั่งให้นะก็นั่งให้อยู่ดอกว่าเวลาเขาไปจุดธูปเนาะ
ค่ะ
พอถ้าจุดธูปก็นั่งให้ข้าวเดียวเนาะ
ค่ะ
สมุเจ้ามานั่งนี่เศร้าแล้วได้แล้ว
ค่ะ
ก็เจ้าได้สามงวดด้วย
เจ้าแม่สองนางอยู่หนองคายแม่นบ่ค่ะปู
เราบอกว่าได้ฟัง
ค่ะ
เราที่เรียนหูจักเบิ้ลล่ะเราเบิ้ง ยังก็เขาเบิ้ล มองได้ดังๆเราเห็นเบิ้ลเราพาไปเบิ้ลแล้ว เหมือนว่าจะเขียนเลขโทรลืมเข้า
ค่ะปู
มาสิว่าอยู่บ่
เขียนได้ซื้อเนี่ย เรายังไปเจอกันทั้งผู้แล้วว่าลงว่าเสียไปอยู่ทั้งผู้
หมู่เก่าเนาะ
บ่ผู้นี่ผู้ งูทำงูบักอำ บอกกับโยมเรา บ้านนาคำน้อยก็เจ้าก็มาเนี่ย มางานศพ นิมนต์หลวงพ่อไปแสดงธรรมให้
อยู่ใกล้ทางเฮาบ่ ผู้พัน
ใกล้ใกล้
ใกล้ทางเฮาแล้วเนาะ
ใกล้แล้วพุ่นน่ะเขตตากันโทษเนี่ย
ค่ะใคร
เขตตากันโทษ
ใครอยู่ค่ะปู่ซั่น
ครับ
อยู่งานใกล้
ข้ามตะพังข้ามทางรถไฟก็ข้าม รถไฟมันก็แม่น
อืม
บัดมันหนีไปแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วปู่เอิ้นมาให้แล้ว
อืม
สวดขึ้นเดียวน่ะมาเลย
ค่ะปู่
<laughs> พามาอาบน้ำนี่นะ
กับบางคนว่าอั่น ลูกไปแล้วบ่กลับมาจักเทื่อนี่เฮาก็ฮ้องขึ้นมาได้แม่นบ่ปู่ แบบไป
ก็เว้าเรื่องนี้ล่ะ
เรื่อยๆไป ค่ะ
ผัวเด้ผัวเด้
ผัว
ผัวมันบ่ดี
กับ FC ส่วนมากนี่มีแต่ส่วนมากสิอยากได้ผัวคืน
ผัวคันมันบ่ดีบ่ต้องไปเอามันขึ้นมา
ค่ะลูกก็วางซั่นล่ะปู่
คันมันดีอย่าเอาขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งก้อนที่เอาผัวนี่
อืม
มันต้องรับผิดชอบเด้มันต้องรับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบลูกเมียเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่เอามันขึ้นมา
เออ ส่วนมากไปติดสาวจังซี่ลูกก็บอกว่าปล่อยเพิ่นไปโลดว่าซั่นสิไปเอาคืนมาเฮ็ดหยัง
คันเฮาดีนำมันเดี๋ยวมันก็คือตอนเฮาคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ซักผ้าดีๆรีดให้มันหอบใส่เสื้อผ้ามันไปเลยว่าซั่น
ค่ะ
มันบ่มีเงินเอาเงินให้มันอันนี้คือความดีของเฮา
ค่ะ
เดี๋ยวมันไปตกทุกข์ได้ยากมันสิคิดพ้อเฮามันก็ แล่นมาหาเฮาคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือความดี คนมันอยู่ในวัย
เห็นบ่
เดี๋ยวปู่เขียนให้
อืม
แม่นบ่นี่
นี่แหละ
โอ้คนนั้น
ก็ได้อันนี้อืม
เห็นปู่เขียนอยู่ไหม
แม่นเห็นปู่เขียนใหม่ๆอยู่เด้อนี่
แม่น
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ตอนเข้ามาปู่นี่ล่ะเขียน
ตัวนี้เนาะปู่เนาะ อืมอืม
เอาเจ้าฟ้าไปลง <coughs> จะไปลงจะ คอยเรียนจะเล็กไรเราคอย มือเศร้าเอาหันหน้าเข้ากัน สององค์เลยเล็กไรซุ่มมันนี่มันสิสวยแล้วมันสิมาเองเลยเนี่ย
ค่ะปู่
ตกมาเอง มันสิเป็น เหล็กไหล เหล็กไหลซุ่มนี่มันแห้ง เขาเรียกว่าเหล็กไหลสุริยันราชา
ค่ะ
มันแห้งเลย ตกเป็นรูปหลวงปู่ทวดมาเลย
ค่ะ
อืม
ปู่มีบ่ค่ะ
อันนี้แหละ
ฮะ
ปู่มีบ่ค่ะ
อันนี้แหละอยากได้ปู่
อยากเห็น
<laughs> อยากเห็น
เอาบ่
บ่ได้อยากได้ก็บ่ทันได้ดอก คันที่ได้ต้องออกพรรษา
ก็ชมบารมีซื่อก็ได้ดอกปู่
อ๋อว่าจะ ชมชม ชมบารมีเนาะปู่เนาะค่ะ
เอานี้ออกกันนะ ค่อยๆ
เยอะเลย